สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นะครับเราก็มาส่องคอมเมนต์ชาวเยอรมนีกับ ห้า สิ่งที่คุณทำไม่ได้ หากไม่ได้อยู่ในประเทศไทยเอ้ย ก็ห่างหายกันไปประมาณ สองอาทิตย์กันเลยทีเดียวนะ ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรนะ <laughs> ก็คลิปนี้นะก็ได้ไปส่องอ่าจากช่องกาลิเลโอนะครับ ซึ่งเป็นช่องที่มีผู้ติดตามเนี่ยถึง สองล้านเก้าแสนสี่หมื่น กันเลยทีเดียว ใครที่อยากไปดูคลิปดังกล่าวนะครับ ก็จะมีลิงก์ไว้เนาะ ก็เข้าไปดูได้ที่ปักหมุดด้านล่างนั่นเองนะครับ ซึ่งก็เพิ่งลงไปได้ประมาณ สอง วันนั่นเองนะครับ ผมก็คิดว่าเจ้าของช่องของทำคลิปนี้เนี่ยอาจจะติดอยู่ในประเทศไทยในตอนนี้ก็เป็นได้นะ เพราะว่าเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนะฮะ <laughs> ซึ่งเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ คลิปดังกล่าวนะครับ ก็ได้พูดถึง ห้า สิ่งที่มีแค่ในประเทศไทย ซึ่งก็มี ห้า อย่างดังนี้นะครับ หนึ่ง เสื่อปูพื้นนะครับ ซึ่งในภาษาอีสานบ้านผมก็เรียกว่าสาดนั่นเองนะครับ สาดเอ้ย <laughs> ก็ก็เอาไว้ปูพื้น ไว้นั่งปิกนิก กินข้าวอะไรก็แล้วแต่ที่อยากจะทำนั่นเองนะฮะ เออ ต่อมาอย่างที่สองนะครับ ก็ยาดม ซึ่งก็เป็นที่รู้กันอยู่นะครับว่ามันเป็นอะไรที่เป็น signature แห่งประเทศไทยของเรานั่นเองนะฮะ เรียกได้ว่าชาวโลกนี้ก็น่าจะรู้จักกันดีนะ เพราะว่าก็มีลิซ่าแบล็คพิงค์นะที่ได้โปรโมทซื้อเอาไปแจกคนนั้นคนนี้นะ เคยทำคลิปใช่เปล่าวะจำไม่ค่อยได้ <laughs> ต่อมาอย่างที่สามนะฮะ การใช้ถุงพลาสติกเนี่ย อันนี้ก็ไม่ค่อยไปในทางที่ดีต่อโลกของเราสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ผมก็อยากขอเพื่อนๆนะช่วยกันลดพลาสติกเพื่อโลกของเราเนาะในคลิปนี้ด้วยนะ แต่ก็เรื่องนี้มันก็มันก็เป็นเรื่องจริงอะเนาะที่เราต้องพูดถึง แล้วก็ในคลิปดังกล่าวก็มีการเอาถุงพลาสติกมาใส่น้ำอัดลม แล้วก็ห้อยแฮนด์มอเตอร์ไซค์ซึ่งยุคนี้นี่มันยังมีอยู่เหรอวะ สมัยก่อนเนี่ยผมเคยห้อยแฮนด์จักรยานปั่นไปเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้มันเคย แต่ยุคนี้มันยังมีคนยังทำอยู่เหรอ สมัยก่อนที่ทำเพราะว่ามันต้องแบ่งแบ่งขายใส่น้ำแข็งอะไรแบบนี้ขายใช่ไหม แต่ยุคนี้ยังมีคนทำเหรอ มันมีกระป๋องมีอะไรแบบ กินได้ เฮ้ย <laughs> เข้าใจไหม มันไม่น่าจะมีหรือว่ามีก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ใครเห็นยังมีก็ comment ต์กันเข้ามาได้นะครับผม ต่อไปนะครับก็คือฝักบัวฉีดตูดฉีดดากของเรานั่นเองนะครับ อันนี้ก็เรื่องชื่อแล้วก็ดีมากๆเลยนะฮะ เออ ชอบ <laughs> และอย่างสุดท้ายก็คือชื่อเล่น ซึ่งในต่างประเทศส่วนใหญ่นะครับไม่ค่อยมีหรอกนะครับ ชื่อเล่นก็จะมีการเรียกชื่อสั้นๆอะไรแบบนั้น แต่คนไทยของเราก็จะมีชื่อเล่นกันใช่ไหม ผมเองก็ชื่อจริงชื่อจตุรนต์พงษ์พานิช ชื่อเล่นก็ชื่อ อ่า ชื่อเนทนะครับ อะไรประมาณนั้นเผื่อใครอยากรู้นะฮะ ใครไม่อยากรู้ก็แล้วแต่บอกไปแล้วนะฮะ <laughs> โอเคครับ เอาล่ะ เราก็ลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเยอรมันแล้วกันดีกว่านะ <laughs> ว่าพวกเขาเนี่ยจะคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ ไปลองฟังกันเลย มาที่ comment ต์แรกนะครับ นี่คือประเทศเดียวที่ขายกระดาษชำระไม่หมด comment ต์ต่อมานะครับผม เมื่อฉันเห็นรูปปกฉันก็คิดในใจว่าพวกเขาทั้งหมดกำลังใช้สเปรย์หายใจหรือเปล่า ซึ่งรูปปกในคลิปดังกล่าวนะครับก็เป็นรูปที่เอ่อยาดมยัดจมูกนั่นเองนะฮะไม่ใช่สเปรย์อะไรยาดมยาดมเฮ้ย comment ต์ต่อมานะครับตอนนี้คุณกำลังกลายเป็นคนไทยใช่หรือไม่เพราะออกจากประเทศไทยไม่ได้แต่ฉันติดตามข่าวประเทศไทยตอนนี้สถานการณ์ดีขึ้นมาก comment ต์ต่อมานะครับมันไร้สาระมากไม่ใช่คนไทยทุกคนจะกินข้าวบนพื้นในบ้านมันเป็นส่วนน้อย comment ต์ต่อมานะครับพวกเราควรเปลี่ยนไปใช้หัวฉีดล้างก้นตัวเองเพื่อลดการใช้กระดาษชำระ comment ต์ต่อไปนะครับผมเมื่อฉันอยู่ในประเทศไทยฝักบัวฉีดก้นก็ทำให้ฉันประหลาดใจเหมือนกัน comment ต์ต่อมานะครับผมความจริงที่ว่าคนไทยจำนวนมากติดการดมยาดม เพื่อนคนไทยของฉันเตือนฉันว่าอย่าดมมากอาจเสพติดได้อย่างรวดเร็วและคนไทยจำนวนมากก็ติดยาดมและยัดจมูกตลอดเวลา ดังนั้นมันจึงไม่ใช่แค่กลิ่นที่หอมสดชื่นมันอาจมีสารเสพติดก็เป็นได้อันนี้ก็ขอพูดเรื่องของตัวเองหน่อยนะครับสมัยเด็กๆเนาะไม่รู้ว่าใครเคยเป็นไหมซื้อยาดมมาแล้วก็ยัดจมูกตลอดเวลาจนแบบผนังจมูกมันแสบอะแสบจนร้องไห้ <laughs> comment ต์ต่อมานะครับเติมโคลาในถุงพลาสติกขนาดเล็กเพื่อแขวนไว้ในแฮนด์จักรยานยนต์ฉันถามจริงๆนะเพื่ออะไรก็สมัยก่อนมันมีการแบ่งขายเนาะไม่รู้สมัยนี้ยังมีขายอยู่ไหมที่เอาใส่น้ำแข็งแล้วก็เทแบ่งขายอะไรแบบนั้นอะ comment ต์ต่อมานะครับผมฝักบัวฉีดตูดเป็นที่น่าพอใจมากกว่าการใช้กระดาษเช็ดตูดมาก กระดาษชำระเนี่ยมันมีสารเคมีด้วยนะ comment ต์ถัดไปนะครับผม สิ่งที่ทำให้ฉันอยู่อย่างสบายในตอนนี้ได้ในประเทศไทยเนี่ยก็คือ เซเว่น อีเลฟเว่น มันมีเยอะมาก comment ต์ถัดไปนะครับฉันคิดว่าทุกคนเข้ามาดูวิดีโอนี้เพราะรูปปกที่ยัดยาดมไว้ comment ต์ต่อไปครับผมเมื่อมีเรื่องมากมายเกิดขึ้นฉันปวดหัวฉันก็จะดมยาดมที่ได้ซื้อมาจากไทย มันช่วยได้มากและรู้สึกดีขึ้นทันที comment ต์ต่อไปนะครับฉันชอบผู้ชายและละครทีวีในประเทศไทยเป็นพิเศษพูดถึงละครไทยแล้วก็เจ็บปวดใจ <laughs> ผู้ชายอย่างเรามันก็ชนกลุ่มน้อยเนาะ <laughs> แม่งมีแต่หนังวาย กูดูด้วยไม่ได้ comment ต์ต่อมานะครับฉันยังมีเสื่อที่เคยซื้อที่ไทยฉันเคยใช้มันบนชายหาดด้วยนะ comment ต์ต่อมานะครับคุณไม่ควรล้างกระดาษชำระหรือผ้าอนามัยลงส้วมในห้องน้ำไทยเพราะไม่มีโรงบำบัดน้ำเสียในประเทศไทยบ้านทุกหลังมีถังสำหรับเก็บของเสียดังนั้นโปรดอย่าล้างกระดาษชำระผ้าอนามัยเพราะไม่สามารถละลายแบคทีเรียได้ comment ต์ต่อมานะครับผมฉันยังมีแท่งยาดมที่ได้ซื้อมาจากไทยแต่กลิ่นมันหายไปหมดแล้ว ฉันชอบมากเลย comment ต์ต่อไปนะครับเมื่อฉันได้ยินชื่อของแบงคอกเต็มๆแล้วนั้นฉันเรียกแบบนี้ดีกว่านะ comment ต์ต่อไปนะครับฉันมียาดมและพวกเขาก็เจ๋งจริงๆที่คิดค้นมันขึ้นมา comment ต์ต่อไปนะครับผมฉันยังรู้สึกเสียดายตอนไปประเทศไทยและไม่ได้ทำหลายสิ่งหลายอย่างที่นั่นหากมีโอกาสจะกลับไปอีกครั้ง comment ต์ต่อไปนะครับ ฝักบัวฉีดตูดสำหรับฉันเป็นความคิดที่ดีตราบใดที่คุณใช้มันอย่างถูกสุขลักษณะนะ และคุณไม่ต้องเสียน้ำมากเกินไป comment ต์ต่อมานะครับพวกเราชาวเยอรมันเนี่ยควรทำตามตัวอย่างจากพวกเขาเราซื้อกระดาษชำระจนขาดตลาดเรามีน้ำมากมายทำไมเราไม่ใช้มันล่ะ และกระดาษชำระมีจำนวนจำกัดด้วยนะ comment ต์ต่อมานะครับผมตอนนี้เรารู้แล้วว่าถุงมาจากไหนในทะเล เฮ้ยก็ไม่ใช่ประเทศเราประเทศเดียวหรือเปล่ามันก็มีประเทศอื่นล่ะ แล้วก็มาถึง comment ต์สุดท้ายกันแล้วนะครับผมก็ไปลองฟังกันดูเลยนะครับ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าทำไมคนไทยทุกคนจึงมีรูจมูกกว้างเช่นนี้ <laughs> ขออนุญาตเกียรติ comment ต์นี้นะฮะ <laughs> ก็จบไปแล้วนะครับคือการส่องคอมเมนต์ชาวเยอรมันนั่นเองนะครับผมอืมก็ <sighs> comment ต์ส่วนใหญ่ก็เป็นในทางที่ดี มันก็เจ็บปวดใจนะแต่มันก็คือเรื่องจริงที่ก็ต้องยอมรับแล้วก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาเรื่องพลาสติกอะไรพวกนี้เราก็ต้องช่วยกันแก้ปัญหาแต่ตอนนี้โควิดเนี่ยมีการใช้ถุงพลาสติกมากขึ้นตรงนี้มันก็ จะทำไงได้อะเนาะ <laughs> มันก็ต้องซื้อของให้เขามาส่งเนาะเพื่อป้องกันการออกไปข้างนอกแล้วก็ไปติดเชื้อไวรัสตรงนี้ก็พอเข้าใจนะฮะแต่พอหมดโควิดเนี่ยก็ต้องพากันช่วยกันนะครับสู้ๆเพื่อโลกของเรานะครับผมโอเคครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ comment ต์กันเข้ามาได้นะครับหรืออยากให้ผมเนี่ยทำคลิปอะไรต่อไปนั้นก็ขอเข้ามาได้หรือว่าส่งลิงก์เข้ามาใต้อ่า ที่ปักหมุดหรือกันนะครับโอเคครับก็จบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งช่องนี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับผม